บอกแล้วนะครับว่าเฮียหมูมีให้ครบทุกสีจริงๆสำหรับ สี่ ประตูตัวมิดเกียร์ออโต้อันนี้นะครับเพิ่งเสร็จออกจากเตาสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งออกมาจากลายผลิตเลยคันนี้ สีบรอนซ์เงินชุดแต่ง Foresta Mountain X ก็มี Foresta ก็มีมาดู Foresta มั่งว่าคันนี้ เขาแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับที่เห็นก็คือจะเป็นพวกครอบไฟนะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กิโลรถปี สองพันยี่สิบสาม กันไปเลยมิดออโต้นี่มาดูนะครับเพื่อนๆเบาะไฟฟ้าเบาะหนังแต่กำเนิดจากโรงงานนะครับรถปี ยี่สิบสาม เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน กิโลตัวรถสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับชุดแต่ง Foresta ช่วงล่าง Superflex นี่ Foresta ก็จะมีแบบนี้มาครอบนี่นะครับไฟหน้าไฟท้ายแบบนี้หล่อๆกันไปเลยตัวมิดก็จะมีมาให้ทั้ง กล้องด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ด้วยนี่ชุดแต่งเขาก็ครอบกันชนหลังหล่อๆแบบนี้มาให้เลยนี่นะครับมาพร้อมชุดแต่งเลยครอบไฟเรียบร้อยนะครับรถสีบรอนซ์เงินอย่างที่บอกมีดำมีขาวมีบรอนซ์เงินมีเทาเข้มมีครบหมดนะครับล้อตัวมิดก็จะเป็นสิบแปดแบบนี้นะครับขอบสิบแปดยาง Bridgestone แบบนี้นะครับราคาค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นคุณได้แบบนี้แล้วตัวรถสีบรอนซ์เงินพร้อมกับชุดแต่ง Foresta หล่อๆแบบนี้ใครรักสีนี้นะครับมาดูนะครับมาเลือกมาเอากันนะครับว่าจะขาวจะบรอนซ์จะดำมาทดลองขับมาดูรถตัวจริงนะครับที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเฮียหมูจัดให้อีกแล้วครับ